ราคาน้ำมันนะฮะเมื่อวานปรับลดลงสามเหรียญนะฮะอยู่ที่แปดสิบสองก็จะเห็นว่าถ้าดูจากรูปตรงนี้ฮะไม่รู้มันเล็กไปหรือเปล่าจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยมันแบบลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอยู่เงี้ยแบบ
เริ่มเริ่มแกว่งแคบ
สะท้อน แต่สะท้อนว่าภาพเนี่ยตลาดน้ำมันเนี่ยยังผันผวนอยู่แล้วก็จะตามข่าวที่ออกมาในแต่ละวันนะข่าวนี้วันนี้ออกมาอย่างนี้น้ำมันก็ขึ้นวันรุ่งขึ้นออกมาอีกอย่างแล้วน้ำมันก็ลงนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยผมไปเจอ
ๆครับ อืม
paper ของ World Bank เขาทำ paper ที่เป็น Outlook เรื่อง Commodity อย่างเงี้ยต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะมี Special Report เรื่องเรื่องที่ในตะวันออกกลางนะครับผมว่าน่าสนใจขอเอามาเล่าให้ฟังนะฮะคือเขาบอกว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันว่า World Bank เขาคาดนะเป็นไปได้เหมือนกันว่าน้ำมันเนี่ยอาจจะกลับไป high เดิมหากความรุนแรงทางสงครามเนี่ยเพิ่มขึ้นจนกระทบให้อุปทานน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันน้อยลงเขาลองยกตัวอย่างเป็นสาม scenario ฮะก็คือ scenario ที่เป็น small disruption ก็คืออุปทานน้ำมันของโลกเนี่ยมันหายไปแค่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาร์เรล per day ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาคิดว่าน้ำมันมันจะกลับไปหนึ่งร้อยเหรียญแต่ถ้า medium ก็คือสัก สามถึงห้า บาร์เรลเนี่ยก็อาจจะกลับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ถ้าเคสที่แบบรุนแรงที่สุดเนี่ยก็คือหายไป หกถึงเก้า อย่างเงี้ยน้ำมันอาจจะกลับไปที่ high เดิมก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแถวๆนั้นนะฮะ ดับเบิลยู ที ไอ ฮะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ได้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสงครามในอิสราเอลเนี่ยมันจะเป็นสาม scenario scenario แรกเนี่ยจำกัดแค่อยู่ในแค่ในอิสราเอลเนี่ย
ครับ
น้ำมันก็คงอยู่แถวๆนี้แหละก็คือจริงๆก็ค่อนข้างกับคล้ายที่เขามองเหมือนกันนะฮะก็คือไม่ได้กระทบน้ำมันมากเพราะฉะนั้นน้ำมันก็อาจจะอยู่แถวเนี้ยเกือบๆถึงร้อยเงี้ยฮะ baseline เขาให้เก้าสิบ เอ่อแต่ถ้าแบบกระทบเริ่มเริ่มขยายวงกว้างเช่นแบบไปสู่อิหร่านไปสู่อะไรเงี้ยมันอาจจะหายไปบ้างอะไรเงี้ยที่เขาหายเนี่ยสามถึงห้า billion เนี่ยอิหร่านเนี่ยคนเดียวคือสี่ billion ที่ผมที่ผมเคยเล่าให้ฟังเออ
สี่ billion
สี่ billion สี่
สี่ล้านบาร์เรลต่อวัน
เอ็มเอ็ม บี ดีอ่า สี่ เอ็ม บี ดี เนี่ยน้ำมันอาจจะขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ที่เราเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันแล้วก็เคสที่เรากลัวมากที่สุดเนี่ยคือสงครามมันขยายวงกว้างแล้วก็จนไปทั้งอ่าวเปอร์เซียต้องปิด disruption ของทั้งซาอุโดนกระทบ
ครับ
อิหร่านโดนกระทบอะไรเงี้ยฮะถ้า impact ของ supply มันเยอะขนาดแบบเกินมากกว่าอิหร่านเนี่ยน้ำมันมันถึงอาจจะขึ้นไป high เดิมได้อันเนี้ยถึงจะเป็นเคส
อืม
worst นะ
ครับ คนที่ได้ประโยชน์นี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ
พวกพวก
pttep ใช่ไหมครับ
เอ่อ
อา
ซึ่งถ้าเราดูในอดีตนะฮะเราจะพบว่าวันที่น้ำมันมันขึ้นไปเยอะเนี่ยคือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เอ่อ supply เนี่ยของน้ำมันโลกเนี่ยมันหายไปฮะแล้วก็คือน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นได้เนี่ย supply มันต้องหายมันไม่สามารถแบบแค่ว่าเอ้ยมีข่าวว่านู่นนี่นั่นแล้วน้ำมันมันจะขึ้นอย่างเงี้ยในอดีตมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นในอดีตเนี่ยถ้าน้ำมันมันจะขึ้นเนี่ย
ครับ
supply โลกมันต้องหายไปจริงๆนะฮะถ้าดูจากในอดีตที่ World Bank เขาทำมาฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ Oil Embargo ตอนปี เจ็ดสี่ ที่เป็น Oil Shock ครั้งแรกนะหลายๆท่านคงเกิดไม่ทันผมก็คงยังไม่เกิดด้วยนะฮะหรือเอาเอาใกล้ๆหน่อยก็อิรักอิหร่าน war หรือแบบเอ่ออิรัก war สงครามอ่าวเงี้ยฮะหรือล่าสุดตอนปี สองพันสิบเก้า ถ้าท่านจำได้มีอิหร่านเขาส่งโดรนไปโจมตีโรงงานเอ่อ น้ำมันที่ซาอุฮะอันนั้น supply หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันก็กระโดดขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันมันเป็นตัวบอกเราว่าน้ำมันมันจะเร่งขึ้นได้อย่างถาวรเนี่ย supply มันต้องหายอย่างมีนัยสำคัญซึ่งอันนี้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในช่วงที่ผ่านมาว่าถ้าจะหายไปถาวรได้เนี่ยอิหร่านจะต้องเข้ามา involve ด้วยก็คือจะต้องมาเป็นคู่เป็นคู่กรณีโดยตรงกับสงครามอิสราเอลกับฮามาสในปัจจุบันนะมากกว่าที่แค่ทุกวันนี้มาบอกแค่สนับสนุนฮามาสเฉยๆนะฮะ
ครับ
แต่ที่ผมอ่ะผมไม่คิดข้อแรกผมไม่คิดว่าสงครามจะขยายวงแต่ก็ต้องยอมรับว่าข่าวช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีส่งสัญญาณว่ามันอาจจะขยายวงหรือเปล่านะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยซาอุดิ กองกำลังของซาอุดีเนี่ย ไปยิงโดรนของ Houthi Houthi เนี่ย เราเล่าตัวละครตัวใหม่นี้กัน Houthi เนี่ยคือเป็นกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในเยเมนฮะในเยเมนเนี่ยถ้าดูจากรูปขวารูปตรงกลางเนี่ยฮะอันนี้คือซาอุดิอาระเบียอยู่ตรงกลาง อิสราเอลกับฮามาสอยู่ตรงนี้
ครับ
ซาอุอยู่ตรงนี้แล้วก็ก่อนจะกั้นไปถึงอิสราเอลเนี่ยมีจอร์แดนกว้างอยู่กลุ่ม Houthi เนี่ยอยู่ในเยเมนตอนใต้ฝั่งตะวันออกตรงนี้ฮะถ้าดูจากรูปนี้อันนี้คือขยาย แผนที่ของเยเมนออกมา
อืม
เยเมนเขาก็มีสงครามกลางเมืองว่ามีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ครองดินแดนตรงนั้นตรงนี้ฮะกลุ่ม Houthi เนี่ยครองดินแดนอยู่แถวตะวันออกตรงนี้ก็คือแถวๆตรงนี้แหละ
มันมันห่างกันมากเลยครับพี่ฟุก
ใช่แล้วไอ้กลุ่ม Houthi เนี่ยยิง missile ไปตามข่าวนะบอกว่าจะยิงไปโจมตีอิสราเอล
<chuckles> มันมันไกลมากเลยนะฮะ
เออแล้วมันยิงไปเนี่ย
ยิงข้ามประเทศนะพี่ฟุก
ใช่ยิงข้ามซาอุไปแล้วซาอุเนี่ยก็เลยต้องยิง missile เนี่ยให้มันตกลงมา
อ๋อ
แล้วก็เลยไปสู้รบกับกลุ่มนี้ออกมาเนี่ย คนก็เลยกังวลกันว่าอ่ะตอนนี้ตัวละครมันเริ่มโผล่ขึ้นมามากขึ้นตอนแรกอิสราเอลแล้วก็เต็มที่ก็คือฮามาสข้างล่างใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มฮิวบอลเลาะที่อยู่ข้างบนตรงเลบานอนอะไรเงี้ยมันก็แต่มันก็ยังอยู่แถวๆนี้อยู่แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าข้างใต้นี้แบบมาอย่างนี้ด้วยแล้วคนก็กังวลว่าเกิดอิหร่านเกิด ลุกขึ้นมา มี
นะค้างนิดนึง
ค้างค้างนิดหนึ่งฮะอิหร่านเกิดลุกขึ้นมามีประเด็นด้วยแล้วเกิดมามาสู้รบกันอีกเพราะว่าถ้าจำกันได้ไอ้ที่โดรนที่ยิงมาแล้วซาอุน้ำมันหายไปห้าห้าล้านเนี่ยฝีมืออิหร่าน
ครับ อืม
คนก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดมันลามกระจายเนี่ยเดี๋ยว supply มันจะหายไปเยอะน้ำมันก็อาจจะแบบว่า มี upside ขึ้นมาอีกนะฮะ
แล้วซาอุนี่ก็คือผู้เล่นหลักเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เก้าเปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมด
ใช่ซา ใช่ซาซาอุเนี่ย เอ่อสิบสองเปอร์เซ็นต์ supply ของเขามา สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ใช่ก็ก็ถือว่าค่อนค่อนข้างเยอะอ่ะแต่ช่วงหลังอันนี้คือตัวเลขปีสองสองแต่ปีสองสามเนี่ยมันลงมาเพราะว่าเขาคัด
ลดกำลังการผลิตนะ
คัดกำลังการผลิตนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูว่าสถานการณ์มันจะลุกลามไปมากน้อยขนาดไหนนะฮะแต่ base case ก็ยังเชื่ออยู่ว่าคงไม่ลุกลามแต่ถ้ายิ่งลุกลามก็ น้ำมันก็ยิ่งขึ้นสผก็ยิ่งดีฮะ ย้ำอีกรอบกลุ่มพลังงานเราไม่เอาเลยสักอย่างยกเว้นสผตัวเดียวตัวอื่นนี่ลงมาเยอะก็จริงแต่ก็ ความเสี่ยงเยอะเกินไปที่จะเข้าไป
ครับ เดี๋ยวต้องรอ Outlook มันดีขึ้นยังไงติดตามรายการเราแล้วกัน
ไปเทรดตอนนี้นะ ใช่ครับ